สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ คลิปนี้จะพามาทำปุ๋ยหวานค่ะ พอดีว่ามีมะละกอทยอยสุกเรื่อยๆนะคะ นกกินก่อนไปบ้าง จิตสอยร่วงลงมาเละไปบ้างนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งมาทำเป็นปุ๋ยหวานวันนี้นะคะ มะละกอต้นนี้นะคะ หวานมากๆค่ะตำส้มตำก็อร่อยกินสุกก็หวานมากเลยค่ะ นกก็จะชอบมากิน เรามาดูวิธีการทำแบบง่ายๆกันเลยค่ะมะละกอนะคะล้างให้สะอาดแล้วไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ ทุกคนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆสักหน่อยนะคะใส่ไปทั้งเปลือกทั้งเนื้อแล้วก็เมล็ดเลยนะคะ ในมะละกอนะคะก็จะมีสารจิเบอรินที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป จะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลโอทึงก็ได้นะคะ ใส่ลงไปพอประมาณนะคะ เอาให้เทแบบแล้วปะหน้าไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนให้ทั่วบริเวณด้านบนนะคะ จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ถ้าเกิดใครมีถังหมักใบใหญ่กว่านี้นะคะ ก็เติมน้ำสะอาดลงไปพอท่วมค่ะ และสุดท้ายเติมนมเปรี้ยวลงไปนะคะ ขอเป็นนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์พรีไบโอติกแบบนี้นะคะ ทุกคนใส่ไปเลยหนึ่งขวดเล็กนะคะ หรือว่าใครจะใส่แค่ครึ่งขวดก็ได้นะคะ จากนั้นก็หาไม้มาคนสักหน่อยนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ แล้วก็หมักทิ้งเอาไว้เป็นเวลา สิบห้า วัน ก็สามารถนำไปใช้แล้วค่ะสำหรับวิธีการใช้นะคะ ก็นำไปผสมน้ำในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะคะ ตัวนี้ใช้เยอะก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ จะใช้ทุกวันก็ได้ ใช้แค่ไหนก็ไม่เป็นอันตรายนะในตัวของมะละกอนอกจากที่เขาจะมีสารจิเบอรินที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้แล้วเนี่ย เขาก็ยังมีความหวานซึ่งเราสามารถใช้เป็นปุ๋ยหวาน เพื่อเพิ่มความหวานให้กับพืชผักหรือว่าผลไม้ของเราได้อีกด้วยค่ะ นอกจากมะละกอสุกแล้วก็ยังมีผลไม้อีกหลายชนิดนะคะ ที่สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหวานได้อย่างเช่นกล้วยสุกแล้วก็มะม่วงสุกค่ะ ซึ่งของจีนนะคะก็ได้ทำไว้อีกโหลนึงนะคะ นานแล้วนะคะ ก็มีมะม่วงสุกแล้วก็กล้วยสุกนะคะ และนี่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่จีนได้เก็บเอาไว้นะคะ พอดีมีคนสนใจอยากได้เมล็ดพันธุ์นะคะ จีนก็จะส่งไปให้นะคะ แบ่งปันให้พี่น้องได้ไปปลูกกันแบบฟรีๆเลยค่ะนอกจากจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดไว้แล้วเนี่ยจี๊ดก็จะทำการตอนกิ่งไว้ด้วยนะคะสำหรับมะละกอต้นนี้เพราะว่าอร่อยมากนะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ